เว็บไซต์ www.drivedd.net นะครับลงพาดหัวว่ารถสันดาปยังไม่ตาย MINI เปิดตัว mini Cooper รุ่นใหม่มาพร้อมกับเครื่องยนต์สันดาปเทอร์โบ 204 แรงม้า เว็บไซต์ที่ว่านี้ก็คือเว็บไซต์ของเราเอง
ถูกครับ
<laughs> คุณผู้ชมครับ
tie-in กันเนี่ยนะ
รู้ไหมฮะว่า
tie-in กันเล็กๆฮะ
นอกจาก YouTube Facebook นะฮะของขับรถดีๆนะครับเรายังมีเว็บไซต์ด้วยเข้าไปติดตามข่าวสารได้นะฮะมีข่าวสารมากมายกว่าที่เรามาอ่านทุกวันอีก
ครับ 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 ครับ
นะฮะ www.drivedd.net
ครับ
นะครับจริงๆคือมันมีระบบโดเมนไทยด้วยนะ
ครับ
คุณสามารถพิมพ์คำว่าขับรถดีๆแล้วก็ใส่ .th ได้
อ่าฮะ
แต่ว่าไม่รู้ระบบนี้ทาง THNIC เนี่ยเขาทำเสร็จหรือยังแต่ผมนะได้สิทธิ์ในโดเมนนี้ตั้งแต่จดแล้วนะฮะตั้งแต่ก่อนเปิดเว็บไซต์อีก
ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าเหมือนระบบเขายังไม่สมบูรณ์
ครับ
คุณก็พิมพ์ drivedd.net ไปก่อน
ครับ
นะฮะเข้าไปอ่านเลยครับโอ้โหตั้งพาดหัวแบบว่าดูเดือดมากรถสันดาปยังไม่ตาย
เอาใจฮะเอาใจสองพิธีกร
รถสันดา ปจะตายก็ต่อเมื่อสตาร์ทไม่ติดกันน้ำมันหมด <laughs> แค่นั้นแหละ
หรือปั๊มติ๊กเสียอะไรเงี้ย
ปั๊มติ๊กเสียนะฮะฝาสูบโก่งความร้อนสูง
<laughs> เคยมาแล้ว
<laughs> นะฮะแหมตั้งชื่อซะโหดเลยจริงๆคือ MINI เปิดตัว
ครับ
mini Cooper รุ่นใหม่
ครับ
นะอันนี้เป็นโฉมแบบ 2024 เลย
ครับนี่คือโฉมล่าสุดเลยฮะเรียกว่านี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดเปิดใน2นามก็คือ
นะฮะ ครับ
Cooper C กับ
ครับ
Cooper S
โอ้โห
บอก The New Mini
ต่างกันยังไงครับสองรุ่นนี้
ต่างอย่างไรต่างในเรื่องของเครื่องยนต์ครับ
ครับ ครับ
ฮะในเรื่องของเครื่องยนต์จะมี2ทางเลือก
ครับ
นะครับในตัว Cooper S ตัวท็อปกันเลยเป็นเครื่อง4สูบ
ได้ ครับ
4 สูบซึ่งเขาบอกว่า
2,000 ซีซี
2,000ทำแรงม้าได้มากถึง204แรงม้าซึ่งถ้าเราตัวเนี่ยผมว่ายังไงเครื่องตัวใหญ่เนี่ยก็ยังน่าจะเป็นบล็อกเดิมอันนี้นะแต่ข้อมูลผมยังไม่เห็นตัวรหัสเครื่องนะ
นี่ ครับครับ
คิดว่าน่าจะเป็นเครื่องบล็อกเดิมที่เคยพัฒนาแรงม้ามากขึ้นที่ใช้อยู่เพราะว่ามันคือเครื่อง4สูบ
อ๋อ
2,000 เทอร์โบ
ครับ
ก็ gen ที่แล้วอ่ะก็เครื่องตัวนี้แต่แรงม้าตัวนี้มากขึ้นเพราะเดิมทีตัวนั้นมัน192แรงม้า
ก็เครื่องตัวเดิม อ๋อ ตัวนี้อาจจะปรับบูทเพิ่มอีกนิดนึง
นี่ขึ้น น่าจะอย่างนั้นน่าจะเป็นเครื่องเจ้าประจำของ
ครับ
mini ซึ่งใช้เครื่องแชร์กับ BMW
ครับผม
ต้องบอกอย่างนั้นนะครับ
ส่วน Cooper C นะครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน
ครับ
1,500 ซีซี 3 สูบ
ครับ
154 แรงม้าไม่มีเทอร์โบนะครับแรงบิดสูงสุด
ครับ
230 นิวตันเมตรนะครับ
ครับ
แต่นี่ขนาดไม่มีเทอร์โบนะ 0 ถึง
ครับ
100 นี่ 7.7 วินะ
ก็ตามมาวินึงอ่ะเพราะว่าในตัว Cooper S เนี่ยคุณจะได้อัตราเร่ง0 ถึง 100ใน 6.6 นี่
นี่
7.7 ก็ต่างกันประมาณวิ
ไอ้
1.1 วิ
นะประเด็นสำคัญคือรูปทรงครับรูปทรงสวยงามมากนะฮะด้านหน้านี่คล้ายๆเดิม
นะ ครับ ครับ
ดูแล้วมีความเป็นเอกลักษณ์ของ
คือจริงต้องบอกว่ามินิเป็นหนึ่งรถที่ยังคงเป็น
mini ฮะ
iconic ในเขาเรียกว่าอะไรเป็นรถที่มี
ฮะ
DNA ชัดเจน
ถูกต้อง
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเรียกว่าขนาดต่างไป
ครับ
รายละเอียดเล็กน้อยต่างแต่โครงสร้างหลักหน้าตาเห็นก็คือบอกเนี่ย
ครับ
mini
ทรงนี้เลย
เห็นก็คือ mini ตัวใหม่ก็ยังเห็นแล้ว
ถูกต้อง
mini เป็น mini อยู่ไฟหน้าวงทรงกลม
นี่ นะฮะ นี่
กระจังหน้าใหญ่อย่างเงี้ยเหมือนเดิมหมดทุกอย่างแต่จริงๆรุ่นนี้ผมเริ่มเห็น
นี่
สิ่งที่หายไป
อะไรครับ อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
พี่หลามเห็นไหมว่าสิ่งที่หายไป
อะไรหายไปครับ
ตั้งแต่ตอนนี้ตัวนี้เรียกว่าเป็น gen ที่ 4 ตัวนี้คือ
ครับ
gen ที่ 4 ในตระกูลของ MINI ตั้งแต่อยู่ในบ้านภายใต้บ้านของ
อืม
BMW
ครับ
ต้องพูดอย่างนั้นเพราะว่าปีนี้มีการย้ายบ้าน
ครับ
เนี่ยนี่คือ gen ที่ 4 แล้ว
อืม
gen ที่ 4 เนี่ยสิ่งที่หายไปเลยที่ไม่ผมยังไม่รู้นะว่าเขายังเก็บไว้ในรุ่นไหนหรือเปล่าเพราะว่าครั้งนี้เปิด C กับ Mini Cooper C กับ Mini Cooper S
ครับ
แต่ยังไม่มี John Cooper Works
อ๋อ
ยัง JCW ยังไม่มาตัวเวอร์ชันแรงพิเศษไม่มา
อ่า ครับครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่หายไปเพราะว่าทุกครั้ง Cooper S ใน 3 gen ที่ผ่านมาสกูปอินเตอร์ไปไหน
อ๋อ ไอ้รูตรงฝากระโปรงหน้า
เห็นไหม ถูกครับ คือจริงๆมันบอกว่ารูฝาองค์หน้ามันคือรูที่เอาไประบายความร้อนของอินเตอร์คูลเลอร์
เออ
ซึ่งใช้จริงๆอ่ะตั้งแต่ gen แรก gen เดียว gen 2 gen 3มันหลอก คือเนื่องจาก
ใช่
gen แรกมีแล้ว gen 2ไม่มีก็ไม่ได้
ใช่
อินเตอร์รุ่น gen 2 gen 3มันอยู่ข้างล่าง
ของผมนี่ขับ
มันอยู่ข้างล่าง
ผมขับ Gen 2 R56 รูฝากระโปรงก็มี เปิดมาผมยังเคยคำถามเลยตอนได้รถมาใหม่ๆ
ครับ เอาไว้ทำอะไร
รูนี้มันไว้ทำอะไรวะ
คือหลอกครับก็ไงครับ gen 2แล้วก็ gen 3ที่เราเพิ่ง test ไอ้ตัว
<laughs>
mini ตัว convertible
ใช่
คือมันหลอกหมดแหละครับ เพราะจริงๆอินเตอร์ของ gen ที่2ที่3เนี่ยมันจะอยู่ข้างล่าง มันถูกวางไว้หน้ากันชนด้านล่าง
แสดงว่า Gen 4 นี้เลิกหลอกแล้ว
ก็เทอร์โบแต่ก็ไม่ต้องใส่ เพราะมันก็อินเตอร์อยู่ข้างหน้าจะไปใส่ทำไมข้างบน
ไม่รู้จะใส่ทำไม
แต่จริงๆประเด็นนะมันคือมันเหมือนความรู้สึกพิเศษ มันเป็นความรู้สึกที่บ่งบอกครับว่า
ครับ
คุณขับ Cooper S น่ะหลายๆคนผมว่าอยากจะได้ไอ้รูจมูกเนี่ย
นี่
เพราะว่า
มันเท่
mini ธรรมดา Mini One mini ธรรมดามันไม่มีอ่ะมันจะเป็น Cooper S เท่านั้นที่มี
มันไม่มี ใช่
แต่เนี่ย Cooper S เนี่ยโลโก้ S เนี่ยในรูปเนี่ย S นำหน้าเลยตัวเบ้อเร่อเลย
ฮะ
แล้วรูไปไหน
รูหาย
หายไปไหน
ไม่มีรูแล้วนะจ๊ะ นี่อาจจะทำให้ยอดตกเลยนะ เฮ้ย ไม่มีรูแล้วไม่เอาแล้ว <laughs> นะฮะ
นะ
มาดูไฟท้ายกัน โฉมท้ายนี่เปลี่ยนไปเยอะนะฮะด้านท้ายนี่สวยเลย
ครับ ครับ
กับไฟท้ายโฉมใหม่ครับ
ครับ
นี่มีการแบ่งธงยูเนียนแจ็ค
ครับ
ออกเป็นสองฝั่ง
ครับ
นี่
และที่สำคัญคือไอ้ตรงมุมแหลมที่สุดของ
ทรงสามเหลี่ยม
Union Jack ที่ดึงมา มันจะตรงกับแนวสันของฝากระโปรงท้าย
ฮะ
ที่คำว่าคูเปอร์มันจะอยู่ซ่อนแนวเส้นแล้วเหมือนเป็นเส้นออกมาแล้วก็ดึงไฟกระจายออก
สวยนะ สวยนะ
<laughs>
ยิ่งถ้าทำ sequential หน่อยนะ เวลาเบรกให้ไฟมันวิ่งออกนะ
ครับ
วาบวาบออกไปอย่างนี้นะ
เชื่อผมไหมว่าเนี่ยหลังจากเปิดตัวมาสักพักในแถบบาร์ที่เขียนคูเปอร์เนี่ยมันจะต้องมีไฟขาย
ฮะ
ต้องมีคนทำไฟขายเพราะว่าตอนนี้สังเกตนะไฟท้ายมันอยู่สองฝั่ง
โอ้โห ฮะ
แต่ถ้าเกิดในบาร์ตรงเนี้ยมันเป็นไฟวิ่งอ่ะอย่างพี่หลามบอกวิ่งตรงกลางมันจะทำให้ไฟมันวิ่งได้
ฮะ ครับ ฮะ ถ้าเป็น third party ทำเนี่ย ช่วยทำไฟแบบไม่ต้องสว่างมากไหม อย่าง Ford อ่ะ Ford อะไรนะ Ford รถ SUV อ่ะ
โอ้ทุกก้าวฮะไม่ว่าจะเป็น Fortuner ไม่ว่าจะเป็น Everest ไม่ว่าจะเป็น Pajero คือไอ้ไฟเนี่ยหนึ่งสว่าง
นี่แหละ
แต่สว่างแล้วเนี่ยพูดกันในแชร์กันผมเองก็ใช้รถ PPV อยู่
ครับ
สีแดงอ่ะ
ฮะ
มันยังกวนตาน้อยเพราะมันทำงานตามไฟเบรก
บางคันเนี่ย
แต่สังเกตนะฮะไอ้ไฟชุดเนี้ยมันจะถูกเขาเรียกถูก develop แบบเดียวกันหมดเลย คือเวลาเหยียบเบรกจะเป็นสีแดง แต่ยามที่คุณไม่เหยียบเบรกมันติดนะฮะมันติดเป็นสีขาว
ฮะ สีขาว
แล้วสีขาวสว่างมาก
แล้วตอนกลางคืนมันแยงตาสุดๆ
คือไม่อยากจะถามว่า คือคุณกลัวมองกระจกมองหลังแล้วไม่เห็นหน้าคนขับรถข้างหลังหรือ
และไอ้เจ้าของรถทุกคนที่ใส่ไฟแบบนี้ข้างหลังนะมันไม่เคยอยู่หลังรถมันไง <laughs> มันก็ไม่เคยรู้ว่าไอ้ไฟนี่มันแยงตา
คือจริงๆจริงๆเราก็ไม่รู้นะว่า เรือนผ่านข้อกฎหมายอย่างไรได้ เพราะว่าพูดตรงๆแล้วคุณผู้ชมผมเองเป็นคนหนึ่งที่ชอบแต่งรถชอบมีความสวยงามเหมือนกันแต่ตามกฎหมายแล้วไฟที่อยู่ด้านท้ายอ่ะถ้าไม่ใช่ไฟถอยหลังเนี่ย
หรือไฟตัดหมอกหลัง
มันจะต้องเป็น มันจะต้องเป็นสีที่บังคับแล้วว่าสีจะต้องเป็นสีที่สีแดงสีเหลืองเท่านั้น
แล้วความสว่างและทิศทางมันควรจะไม่แยงตาด้วยไงใช่ไหมฮะอันนี้ไม่ work
อือฮึ แล้วซึ่งต้องยอมรับว่ารถ PPV อ่ะ
ฮะ
ไม่มีเตี้ยหรอกครับมันสูงทุกคันนะพอระดับสายตามันอยู่ประมาณหน้าเราอะเวลาเราขับรถตาม
นี่ ฮะ ครับ
สว่างมากโดยเฉพาะสีขาวซึ่ง มันเหมือนเป็นแบบมาตรฐานนะไอ้ไฟรุ่นที่เป็นเขียนตัวอักษรเป็นโลโก้รุ่นเป็นชื่อรุ่นรถอ่ะ
ครับ นี่
มันจะต้องเบรกแล้วเป็นสีแดงแต่เวลามันทำงานเฉยๆจะเป็นสีขาวและสีขาวมันอ่ะสว่างยิ่งกว่าไฟเบรก
ครับ นะฮะ
นะฮะ
อ่ะอย่างไรก็ตามท้ายรถของ mini โฉมใหม่นี้นะครับสวย
ครับ ครับ
นะฮะสวยแน่นอนดูท้ายกันชน
ครับ
ข้างๆที่มีสะท้อนแสงแล้วก็
ครับ
diffuser นะครับสวยสวยเลยนะฮะออกแบบดีมาก
ครับ ครับ
เรามาดูภายในบ้างครับภายในข้างในยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ mini
เหมือนเดิมครับ
ก็คือไอ้จอกลมๆตัวเดิมเนี่ย
คงมีอยู่ครับ
ใหญ่เริ่มเทิ่มเลย
เอาใหญ่ขึ้นนะเพราะตอนนี้
9.4 นิ้ว
น่าจะใช้จอนี้เป็นจอหลักแล้วครับแล้วรุ่นนี้ไม่ต้องมาเถียงแล้วว่าทำไมทำจอเหลี่ยมแบบเจนที่แล้วเป็นจอเหลี่ยมซ้อนบนทรงกลมรุ่นนี้กลมมาทั้งดวงเลย
จอกลมเลย
จอกลมมันเลยคือใช้พื้นที่คุ้มอ่ะคือกลมทั้งกลมอ่ะเป็นจอหมดอ่ะ
เรียกว่า เหมือนคุณใส่สมาร์ทวอทอันใหญ่ๆอยู่หน้าจอคอนโซลรถ
ถูกครับถูกครับยังคงเป็นดีไซน์ที่ผมว่ามันก็ดีนะเป็นเอกลักษณ์ดีที่ถือว่า
ดีดีดี
มันเป็นอะไรที่โดดเด่นนะฮะ
ถ้าเป็น Cooper S จะเป็นล้อ 18 นิ้วถ้าเป็น
ครับ
Cooper C จะเป็นล้อ 16 นิ้ว
ครับ
นะครับตอนนี้ Cooper S ยังไม่ออกนะครับแต่ว่า รุ่น Cooper C มาก่อน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ราคาน่าจะยังไม่เปิดตัวนะเดี๋ยวรอดูนะครับในเนื้อข่าวเนี่ยครับมีเว็บไซต์
ครับ
Motor One ที่เมืองนอกเนี่ยนะฮะเขามีการพูดด้วยบอกว่าตัวนี้อาจจะเป็น
ครับ
Mini Cooper รุ่นสุดท้าย
ครับ
ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปแบบเพียวๆ
ก็อาจจะใช่ในส่วนหนึ่งเพราะว่าจริงๆเขาบอกว่าในตัวนี้มันเหมือนกับเป็นเขาเรียก
นี่
รถทุกรุ่นนะครับเพราะ mini เองเนี่ยในตัวที่แล้วก็มีรถรุ่น
ฮะ
mini ที่เป็นไฟฟ้าแล้ว
ครับ
ตัวนี้เดี๋ยวก็คงต้องเปิดตามมาแหละในรุ่นไฟฟ้าและซึ่งมันจะค่อยๆถ่ายความสำคัญ
แปลว่า ไม่แล้ว หลังจากนี้ Gen 5ไง
ครับ
อาจจะเป็นเครื่องไฮบริด
ฮะไปได้ครับเพราะอย่างน้อยคือถ้ามองถึงเทรนด์โลกนะโดยเฉพาะเทรนด์ประเทศของเขาเองในสภาพยุโรปอ่ะ
ครับ ครับ
เขาดันเขาเรียกว่าเขาดันเขาตอกหมุดไว้แล้วว่า
ใช่
เขาจะต้องไปสู่ net zero
ครับ
ซึ่ง emission ที่เป็นศูนย์ของเขาเนี่ยทำให้ตอนนี้ทางออกเริ่มลำบากคือจะไปไฟฟ้าก็กระไรอยู่
ใช่ ใช่
จะอยู่ยังไงกับสันดาปก็อยู่ไม่ได้
ใช่
ก็เลยทางรอดก็คือไฮบริดสังเกตครับรถในแบรนด์ก็ไฮบริดเหมือนกับที่เราเคยคุยข่าวมาก่อนอันนี้ว่า
ครับ
หลายค่ายในประเทศเยอรมันเอง
ครับ
ประกาศเราจะเลิกผลิตรถสันดาป วงเล็บผลิตประเทศข้างๆ เอานี่คือโกหกนะช่วงไปดูข่าวก่อนหน้านี้ที่เราเคยมาเล่าข่าวมาแล้วเกือบทุกแบรนด์นะฮะคือไม่ผลิตครับเลิกผลิตรถสันดาปจริงในเยอรมันแต่ผลิตประเทศโอ้รั้วติดกันเลยอะประเทศ
เออ เราเคยด่าไปแล้วทีหนึ่งอ่ะ ทำทรงหล่อ
รั้วติดกันเลย
ผมเรียกลักษณะนี้ว่าทำทรงหล่อแต่จริงๆเบื้องหลังก็ยังผลิตอยู่
คือไม่รั้วติดกันเลยขับข้ามแล้วเยอรมันคือพรมแดนอ่ะเขาเป็นเชงเก้นวีซ่าคือเขาข้ามไปข้ามมาคือเช้าขับรถจากเยอรมันไปทำงานที่โรงงานเนี่ยได้เลย
อันนี้ไปออสเตรียอยู่ใกล้ๆกันขับรถไปได้
แล้วดูแล้วทุกค่ายเหมือนกันนะคืออยู่ข้างๆกันเลย
ทรงเดียวกันหมด
นะก็นั่นคือเหตุผลแล้วครับว่า
ครับ
จากการประกาศแหละทำให้คือมันมีเนื้อข่าวที่มองกลับมาว่า MINI นี่น่าจะเป็นเจนสุดท้ายของการเป็นเครื่องยนต์สันดาปเพียวๆ
นี่ ครับ
ก็เดี๋ยวจะมาดูว่าเขาจะไปไฟฟ้า100ไหมหรือ ไฮบริดก็ได้
นะ
อะไรอย่างเงี้ย
เราดู Gen 4 ตัวจริงวิ่งในบ้านเราครับ
ครับ เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้น่าจะใกล้มาแล้ว
ครับผม
นะครับ